สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง พ่อกับแม่ขี้บ่น จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยติดศูนย์ติดรอนี่ฉันต้องมาแก้งานอีกเนี่ย เฮ้ยนั่งแก้งานแบบนี้ก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ย โรงเรียนก็อยู่ใกล้ไกลแล้วมันติดอะไรเนี่ย ก็ใช่ฉันไม่ยอมทำงานส่งครู ก็ไม่ค่อยเข้าเรียน ก็สมแล้วแหละ ลงไปกินข้าวดีกว่า ข้าวข้าวข้าว แม่จ๋า แม่ มีอะไรฮะ หิวข้าวค่ะ ลงไปกินสิชูชิอยู่ด้านล่างนั่นน่ะ ร้านชูชิก็มี อะไรเนี่ย ตื่นเช้ามาแม่ก็วีนใส่หนูซะละ ห้องอะเก็บหรือยังฮะ งานอะทำส่งครูหมดหรือยัง แล้วจะมาบ่นอะไรอีกเนี่ย หนูก็ทำเสร็จหมดแล้วไง เหลือจะไปส่ง แล้วคือต้องมาบ่นหนูทุกวันเลยเหรอ เอ้า พอบอกดีๆไม่ชอบไง ชอบให้บ่นไง แม่ ทำไมมีอะไร ฮะ มาถึงก็มาบ่นหนูเลยเนาะ จะก็ทำอะไรผิดให้ เอ้า เฮ้ย โอ้ตกบันได ดีนะขาไม่หักอะ มาถึงก็บ่นเราเป็นอันดับแรกเลยหน่อยว่ะ อยู่ดีๆก็โดนบ่น ตื่นเช้ามาทำงานเสร็จแล้วก็โดนบ่นคือเก่า จักกระบ่นอะไรนักหนา ใช่ได้แล้วชูชีน่ากินมากเลย กินแล้วนะคะ เฮ้ยนั่งชิวๆเฮ้ยลงไปหาที่มีไอ้เมียสุดที่รักดีกว่า ลงไปหาเมียสุดที่รักดีกว่า เมียจ๋าผัวมาหาแล้วค่ะ อะไรเนี่ยทำไมบ้านรกอย่างนี้เนี่ยฮะ ที่รักทำไมบ้านรกอย่างนี้ล่ะฮะ รกเหรอคะ ฉันบอกให้น้ำผึ้งทำความสะอาดบ้านมันยังไม่ทำเลย อ้าวเหรอคุณ อย่างนี้น่ะโดนตี ใช่ พอฉันพูดมันก็หาว่าฉันบ่น พอฉันบ่นมันก็หาว่าฉันเหลา เหมือนฉันปล่อยมันอะมันก็ไม่ได้ยอมทำอะไร เห็นไหมเนี่ยที่ติดศูนย์ติดลบเพราะว่าเราอะไรเราปล่อยมันใช่ไหมล่ะ ใช่ อยู่ดีๆก็โดนบ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรผิดงานบงงานบ้านก็ทำไม่หมดแล้วจะเจ้าอะไรอีกเนี่ย กินไม่อร่อยเลยอะแต่ของเขาอร่อยจริงแหละ น้ำผึ้งมานี่ดิ อะไรคะพ่อ เรียกหนูมีอะไรหรือเปล่าคะ งานบ้านน่ะทำหรือยัง การบ้านน่ะทำหรือยัง งานค้างน่ะทำหรือยังฮะ ทำหมดแล้ว หนูทำหมดแล้วค่ะ จะบ่นอะไรหนูหนักหนา แต่ทำไมยังรกอยู่ล่ะลูก พอปล่อยก็เหลิงอะดิ อะไร อะมาบ่นหนูทุกวันทำทุกวันมาบ่นทุกวัน หนูก็คิดว่าหนูไม่ดีละมั้งเนี่ยใช่ไหมไม่ดีขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ ไม่ โอ๊ยบ่นอยู่นั่นแหละอะไรอะไรก็บ่นแต่หนูอะไรก็บ่นแต่หนู พอทำทุกอย่างให้แล้วก็มาบ่นมาว่าคือไม่ถูกใจอะไรหรือคะหรือคะหรือคะ จะเอายังไงว่ามาฮะ ก็ไม่ได้จะเอายังไงค่ะ ก็แค่เป็นคนปกติแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้จะเอาอะไร จะขึ้นไปทำงานแก้จะไปแก้ศูนย์แก้รอต่อเล่า ทำให้มันเสร็จนะ เข้าใจไหมโอ๊ยอะไรนักหนาบ่นแต่หนูอยู่นั่นแหละฮะอย่าให้ถึงคราวฉันจะต้องจัดการอดปากไปแล้วขี้อุดปากไปเลยนี่เนี่ย บ่นอยู่นั่นแหละสมหน้าโดนแบบนี้ไปสิฮะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย